สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลิน สารบันเทิง วงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ สวัสดีครับผ่านไปแล้วสำหรับไลฟ์นะครับไลฟ์ส่งท้ายหมอลำใจเกินร้อยก่อนปิดฤดูกาลนะครับค่ำคืนที่ผ่านมาก็เป็นอรดีแบนด์เต็มวงหมอลำใจเกินร้อยเต็มวงนะครับที่จังหวัดชลบุรีสำหรับใครที่อยู่ในไลฟ์กลุ่มปิดก็คงได้ชมกันแบบเต็มแบบจุใจจุใจนะครับแอดมินก็หยิบบางช่วงบางตอนมาอัปเดตให้กับแฟนคลับได้ดูได้ชมกันนะครับสำหรับคนที่ ไม่ได้ชมเต็มๆด้านหน้าเวทีนะครับแล้วก็ ไม่ได้อยู่ในกลุ่มก็บอกเลยว่า <laughs> แม่เสียใจนะครับแต่ใครที่พลาดนะครับก็มีไลฟ์พิเศษนะครับของหมอลำใจเกินร้อยนั่นก็คือวันปิดฤดูกาลวันปิดฤดูกาลยังไงฝากแฟนคลับทุกคนนะครับอย่าพลาดอย่าพลาดนะครับเดี๋ยวไปดูไปชมบรรยากาศบางช่วงบางตอนเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
บ่นอแพง ให้แง ให้งามให้เบิ่งให้งามให้เจ้าให้แจมในใจพี่น้องให้แง ให้งามไอ้อยากสิถามว่าในหัวใจมีไผละบ่จะเป็นตาเป็นกิ้งไอ้ข้างบนโตบนอแต่คนมอทอสองข้อพอยังมักละอายให้แง ให้งามให้เบิ่งให้งามให้มองให้มาค่อยข้างแต่นอ ให้แง ให้งามไอ้อยากไปตามแต่ของไอ้ดีจะได้บอกภาพสตอรี่เพราะไอ้ได้เบิ่งไม่บ่อยได้บอกโลกมันจะได้จะคนเอียงมากระดอสั่งเป็นคักนอ คนอย่างแห้งแย้งแห้งงามขอมักได้บ่ บอกตัวใจอายฝากถาม มักเจ้าได้บ่ ซอยตอบแน่เด้อ ต่อในการภาคกันอย่างเสมอนข้างนี่แกกันสองทางในหมอนข้างใบ ไม้ นอนไกลนอนกอดนอนหอมความรักเราถนอมร้อมเอาใจใส่เบาอ่อยเบาอินที่แท้เจ้าสิไปเพิ่งมาคิดได้ตอนเจ้านี้ต่างใจ นี้ไกลอายไกลอายไกลใจเจ้าห่างต่างหน้าสุมือบินตั้งแต่หมอนภาพสะท้อนเข้าเก่าร้อนใจคนอยู่ไข่สิวจากบ่ได้ว่าหลังนอนตุ่มคนหัวใหม่เปรียบกับบางสองทางทางโกดไปเก่าเห็นหมอนเศร้าๆคือเจ้าลงไว้มา หมอนข้างนะเจ้าเว้า บ่เป็นแต่ก็เห็นเจ้ามองทางใบ ข้าเป็นคนข้ามีหัวใจ ยอมอ่อนไหวเจ็บช้ำ
สำหรับเมื่อคืนนะครับที่ชลบุรีสำหรับใครที่พลาดเมื่อคืนนะครับค่ำคืนนี้วันที่สิบสามอยู่ที่ปากทางเขาตาโลนะครับพัทยา แม่แม่แฟนคลับทุกคนที่พลาดเมื่อคืนก็สามารถที่จะเดินทางไปร่วมสนุกกันได้นะครับก็ยังมีซอแอนแอนอรดีเหมือนเดิมนะครับที่ เขาปากทางเขาตาโลนะครับรับรองว่าสนุกสนานเต็มที่อย่างแน่นอนไงก็ฝากทุกคนนะครับถ้าพลาดเมื่อคืนก็เดินทางไปชมหรือว่าใครที่อยู่แถวพัทยาเขาตาโลก็ค่ำคืนนี้ก็อย่าลืมไปให้กำลังใจนะครับซอแอนแล้วก็หมอลำใจเกินร้อย นะครับสำหรับคลิปนี้ก็นำบรรยากาศมาอัปเดตนะครับให้แฟนคลับได้ดูได้ชมกันบางช่วงบางตอนนะครับ